โอ้ย สี อันนี้ก็จะเป็นสีใหม่เลยนะ อันนี้ให้ให้ดูสีใกล้ๆ โอ้เห็นแวบแรกเรียกได้ว่า โอ้โห พี่ต่ายนี่ตะลึงมากๆนะครับ สวยสวยสวย เป็นรถรุ่นไหนกัน เป็นรถรุ่นไหนกัน อันนี้ขอบประตู โอ้โห เทานี้เทาสวยครับ เทาสวยมากๆ เห็นเขาลือกันว่าพี่ต่ายถ่ายเจ้าตัวเทาแลมโบให้หน่อย เออ เทาแลมโบ มันเป็นแบบไหน มันเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวไปดูกัน นี่ และก็จะเป็นหน้าตาเต็มๆของเขานะครับ ของเจ้าเทาแลมโบคันนี้ เออ ก็ต้องบอกว่ามันไม่เหมือนสีเทาตัวเดิมนะ มันก็เรียกว่ายังไง โอ้ พี่ต่ายเห็นแวบแรกนะครับ การันตีเรื่องความสวยเลย เออ ตอนแรกพี่ต่ายว่าจะไม่ถ่ายคลิปแล้วนะ ก็สรุปแล้วถ้าคลิปนี้ลงนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่สาม อ่ะ ให้ดูสีตัวถังภายนอกใกล้ๆกันอีกนิดเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าเป็นรุ่นไหน โอ้โห เจ้าสีเทาตัวใหม่นะครับ หรือว่าที่เราเรียกขานกันในวงการว่าเทาแลมโบ โอ้โห มันตัวนี้นี่เอง โอ้ เจียดจะหนับมากๆเลยนะครับ <laughs> โอ้ สุดยอด สุดยอด อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายมาเฉลยก่อนแล้วกันนะครับ โดยรุ่นรถที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Hilander สามจุดศูนย์ เกรด M นะ เป็นรุ่นเดียวกับเจ้าตัวสีขาวมุกตัวใหม่สีใหม่เหมือนกันนะครับ ที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สามสรุปแล้วนะครับ รถที่มาลงสาขาบุรีรัมย์นอกเมืองก็จะเป็นพวกสีตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าจะกระจายไปที่ไหนบ้างนะครับ ก็ยังไม่รู้เลย ดีไม่ดีได้ได้เป็นรถทดสอบด้วย แต่คันนี้ไม่น่าจะเป็นรถทดสอบนะครับ รถทดสอบของสาขาจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ซะมากกว่านะครับ ไม่ค่อยเน้น สามพัน นะ <laughs> ครับ ก็คันนี้ Cab โฟร์ Hilander สามจุดศูนย์ เกรด M สีเทาแรมโบราคาอยู่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท นั่นก็แสดงว่าเขาปรับขึ้นนะครับ มาจากเดิมอีก หนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง ไม่ใช่ หนึ่ง บาทนะครับ เพราะว่าราคาเดิมของเขาเนี่ยจะอยู่ หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาท เหมือนที่พี่ต่ายทำคลิปให้ดู โอเคแหละนะครับนี่ รูปลักษณ์ภายนอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เราเห็นนะ ก็หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เราก็จะได้มาพร้อมกับเจ้าตัวกระจังหน้าทรงสปอร์ตใหม่นะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสี two-tone นะครับ จะเป็นกระจังหน้าสองชั้นโครเมียมแล้วก็สีเทานั่นเอง โลโก้ Isuzu นะครับ ยังคงความโดดเด่นเป็นโลโก้ Isuzu สีโครเมียมเช่นเดิม แล้วก็ขอแกะสติกเกอร์นิดนึงแล้วกันนะ เจ้าเทาแลมโบนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เจ้านายบอกว่าแกอย่าเพิ่งแกะนะหัวล้านเผื่อรถก็จะไปที่อื่นนะครับ ไฟหน้าเจ้าตัวเกรด M คันนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี สามารถปรับระดับจากตัวรถนะครับ ได้อีกถึง สี่ ระดับเลยทีเดียว แล้วก็สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้นะเจ้าไฟหน้าตัวนี้ ไฟ daylight มีมาให้นะครับ หลอดที่ใช้เป็นหลอด แอล อี ดี มาพร้อมกับเจ้าเลนส์โปรเจคเตอร์ช่วยให้แสงส่องเป็นเส้นตรงนั่นเองไม่รบกวนสายตาคนอื่น อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบเหลืองอำพันนะครับ สวยมากๆเลยไฟเลี้ยวแถมให้อย่าลืมใช้นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเปิดด้วย ไฟตัดหมอกนะครับช่วยเพิ่มทัศนวิสัยที่ดี ไม่ว่าฝนตกหนักหรือว่าจะเป็นหมอกลงจัดนะครับเราสามารถเปิดใช้งานได้ ไม่มีกิจธุระไม่เปิด เจ้าตัวเกรด M คันนี้นะครับไม่มีชุดสเกิร์ตมาให้ แต่ว่าใส่เพิ่มได้นะ แต่ว่าต้องเว้าเอาเว้าเอาแม้เขาบังเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับนี่ก็ด้านหน้าก็จะมีเซนอุ้ยเฮ้ยโอ้โหตรงนี้นะครับเขาเคลือบ Kevlar มาด้วยโอ้โห มีหน้าราคาปรับเพิ่มหมื่นนึงนี่นะครับส่วนตะแกรงที่เคยเป็นซี่นะครับมันก็จะเป็นตะแกรงแนวนอนแบบนี้นะใครจะเรียกอะไรไม่รู้เราเรียกตะแกรงโอ้โหมันก็กระจังหน้าให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากขึ้นนะครับส่วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไปซื้อใส่เพิ่มได้นะใส่ได้เลย <laughs> ครับนี่เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดเนาะเป็นตัวแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับเอ้ยมันมีวัตถุที่เรามองไม่เห็นนะอะไรอย่างนี้นะครับระบบความปลอดภัยที่ให้มาในตัวเกรด M นะครับตัวท็อปสุดของค่ายไม่ว่าจะเป็นตัว V-Cross หรือว่า M ขับเคลื่อนสองล้อก็มาครบไม่ว่าจะเป็นเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับระบบไม่ใช่คู่หน้าสิตัวนี้ถุงลมหกจุดนะเออเจ้าตัว M ถุงลมหกจุดนะครับเข็มขัดนิรภัย สามจุดห้า ที่นั่งเดี๋ยวจะพาไปดูระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันคันนี้นะครับถึงจะดูบึกบึนแล้วก็มีคันใหญ่ พูดตรงๆมันใหญ่นั่นแหละแต่ว่าวงเลี้ยวของน้องเนี่ยมันแค่ หกจุดหนึ่ง เมตรมันทำให้เราเลี้ยวรถกลับรถแล้วก็ไปในที่ชุมชนหรือว่าที่แคบได้อย่างสบายๆและที่พิเศษสุดๆนะครับเจ้าตัวเกรด M เทาแลมโบคันนี้นะโอ้มาพร้อมกับเจ้าตัวแม็กไลน์สปอร์ตใหม่จากทางค่าย Isuzu ของเราเลยก็เรียกได้ว่าโอ้โหถ้าออกมาตั้งแต่แรกนะโอ้ยถ้าฉันออกมาแต่แรกร้านแม็กซ์เนี่ยแกไม่ได้กินฉันแน่นอนนะครับสวยมากๆครับเจ้าแม็กซ์ตัวนี้แต่สำหรับใครที่จะเปลี่ยนแม็กก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรนะอ่านี่ก็จะเป็นตัวนี้เป็นแม็กสี two-tone นะครับตัวนี้ก็ให้ความดุดันความสปอร์ตเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวเส้นวงกลมสีแดงโลโก้ Isuzu สีโครเมียมอยู่ข้างในนะ ตัวยางนะครับยังเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone สอง หก ห้า หกสิบ สิบแปด อยู่เบอร์เดิมยางเดิมเปลี่ยนลายแม็กซ์ใหม่นะ กันสะเทือนเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมเจ้าโช้คอัพแก๊สเกรด M คันนี้นะครับมีบันไดข้างที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานก็ให้ความสปอร์ตของตัวรถเข้าไปอีกนี่กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีเทาแลมโบโอ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของความเอ้ยเดี๋ยวกันจะไปตรงนู้นกลับมาตรงนี้นิดนึงตัวกระจกไฟฟ้าตัวนี้นะครับสามารถพับแล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้าได้เราอย่าไปหักเล่นอย่าไปดังเล่นนะเดี๋ยวมอเตอร์เขาจะมีปัญหาอีกแต่มันก็ไม่ใช่พังกันง่ายๆนะบอกไว้เฉยๆอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander โอ้หรูหราจริงๆนี่ ใบปัดน้ำฝนแบบ built-in นอกจาก built-in แล้วมันสามารถเปิดปิดอัตโนมัติให้เราได้ด้วยนะ ฝนตกอยู่ดีๆบึ้ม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 อะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องมาเฮ้ยเอ้ยทำอะไรไม่ถูกแล้วช็อกฝนตกแรงตกหนัก เดี๋ยวน้องปัดให้อัตโนมัตินะครับ สบายใจได้ กระจกบังลมหน้านะครับ นอกจากทำหน้าที่ในการบังลมแล้ว เขายังทำหน้าที่กรองรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ไม่ให้มาทำร้ายผิวพรรณของเราให้เหี่ยวย่นอีกด้วย เสาอากาศนะครับก็ออกแบบเป็นแบบ built-in เลยสวยมากๆนะ อันนี้ประตูมือจับนะครับ มือจับประตูก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองมาพร้อมกับตัวสวิตช์ที่ใช้เปิดประตูนะ กุญแจห่างจากตัวรถ แปดสิบ เซนเรากดตรงนี้เปิดได้เลย มีสัญญาณกันขโมยมาให้นะครับในตัวเกรด M ตัวนี้ โอ้ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นมากๆ เจอสีใหม่ขาวมุกยังไม่ตื่นเต้นเท่าเจ้าเทาแลมโบเลย สุดยอดสุดยอดจะเป็นของ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยว่าถ้าได้สีนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนอืม แล้วก็ล้อแม็กซ์ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลายเดียวกันนั่นแหละเบอร์ยางก็ลายเดียวกัน แตกต่างตรงที่กันสะเทือนนะครับด้านหน้าเขาจะเป็น coil spring แต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นแหนบเนื้อเพลานั่นเอง โดยยกสูงกับเครื่องสองล้อยกสูงก็แหนบเนื้อเพลาเหมือนกันนะแหนบจะมีอยู่ทั้งหมดสามแผ่นนะครับโดยแผ่นด้านบนจะยาวที่สุดให้ความนิ่มนวลอันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างของเขาโอ้เรียกว่าทาง Isuzu ของเราจัดเต็มแน่นอนนะครับยอดขายปีนี้นะครับมั่นใจมากๆเลยมั่นใจมากๆ <laughs> เราต้องได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะนะครับทีนี้เรามาดู ด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายของเจ้าตัวเกรด M กันคันนี้นะก็จะมาพร้อมกับกันชนท้ายแบบ built-in เป็นลักษณะแบบนี้เลยออกแบบให้มีความเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถในเรื่องของความปลอดภัยด้านท้ายนะครับก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสี่จุดช่วยแจ้งเตือนมุมอับทางสายตาด้วยนะครับ แจ้งมุมอับก็คือหมายถึงว่ามันอาจจะมีตรงตรงที่เรามองไม่เห็นนะเซ็นเซอร์เขาจะร้องแจ้งเตือนนะมันจะทำงานร่วมกันกับเจ้าตัวกล้องมองหลังมันไม่รวมกันมันแยกใครแยกมันแต่ว่าเรามีให้ดูหลายๆอันดีกว่ามีอันเดียวนะครับมีเซ็นเซอร์ร้องเตือนด้วยแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดเก้านิ้วมือจับเป็นโครเมียมด้วยอันนี้โอ้โหเปิด นี่ กระบะท้ายขึ้นรูปชิ้นเดียวขนาดใหญ่นะครับไร้รอยต่อทอเต็มผืนนะครับที่นอนคอตโต้นั้น <laughs> กระบะนะครับมีมิติที่ใหญ่มากขึ้นกว้างมากขึ้นทำให้เราบรรทุกได้เยอะที่สำคัญมันไม่มีรอยต่อนะมันทำให้ตัวกระบะนี่มีความแข็งแรงแล้วก็ลดโอกาสการเกิดสนิมด้วยตัว ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้นะครับขออนุญาตชี้แล้วก็ไฟเบรกอยู่ด้านบนนะดวงอ่าพี่ต่ายก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวสติกเกอร์เนี่ยทางเจ้านายเขายังไม่ให้แกะเนาะถ้าคนอื่นเนี่ยห้ามเรายังไม่ฟังไม่เป็นไรนะถ้าเจ้านายห้ามเราไม่ฟังนี่ <laughs> โอกาสหางานใหม่สูงมากๆต้องขออภัยเดี๋ยวพอเขาเปิดตัวเต็มที่พี่ต่ายจะจัดการให้แบบเต็มรูปแบบเลยตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นี่โหสวยมากๆสัญลักษณ์ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมนะครับนี่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทไม่แพงนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองอันนี้พี่ต่ายให้ดูโดยรวมรอบๆเดี๋ยวจะพาไปชมภายในห้องโดยสารกันว่าเขาจะว้าวขนาดไหนนะไอตัวล้อเนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายต้องเอาสติกเกอร์มาแปะติดให้เขาคืนนะเออโอ้ยลงทุนมากๆนะเพื่อ เอฟ ซี เอฟ ซี ของมาพี่ต่ายถ่ายเทาแลมโบให้ดูหน่อยเอออ่ะนี่จัดการให้นะครับไอช่องนี้เอาใจ เอฟ ซี มากๆไปดูด้านในกันดีกว่าไปมัวแต่โม้นี่และก็จะเป็นภายในนะครับของเจ้าตัว สามจุดศูนย์ เกรด M คันนี้นะสีเทาแลมโบคันนี้อันนี้พี่ต่ายก็ให้ดูโดยรวมก่อนโอ้โหห้องโดยสารมันทั้งกว้างแล้วก็มีการปรับก็เรียกว่ารูปโฉมของเบาะใหม่อุ้มมันยิ่งดูสวยยิ่งดูสปอร์ตเขาอีกตัวเดิมก็สวยตัวนี้ก็สวยโอ้แล้วแต่คนชอบนะแต่ว่ารถคันเก่าเนี่ยอ่าเขาเรียกว่ารุ่นเก่าไม่เหลือแล้วนะไม่เหลือแล้วไม่ต้องมาถามนะ <laughs> ลูกค้าไม่สละคิวนะครับเขาเอาตัวเดิมนะครับส่วนใครที่จองใหม่ก็ได้ตัวใหม่ไปเนาะปรับราคาขึ้นนิดนึงแต่ว่าคุ้มคุ้มนะครับเจ้าตัวบานประตูด้านหลังเนี่ยจะออกแบบให้มีความกว้างขึ้นทำให้ผู้โดยสารขึ้นลงได้สะดวกนะครับแล้วพี่ต่ายไล่ให้ดูสีตัวนี้ตื่นเต้นกับสีมากๆเลยให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับที่เป็นสีของเขาเพื่อ เอฟ ซี จะประกอบการตัดสินใจนะแล้วก็ตัวนี้เขาจะมีตัวล็อกประตูนะครับสำหรับการเด็กเปิดประตูเล่นถ้าประตูเปิดจากด้านในไม่ได้อย่าลืมนะอย่าลืมปลดตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับมีการบุนุ่มเข้ามาให้ที่ใส่ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรมีมาให้โอ้โหเบาะนั่งนะครับที่เป็นผู้โดยสารตอนที่สองเนี่ยออกแบบให้มีความสปอร์ตมาพร้อมกับเบาะนั่งกึ่งหนังแท้ลายใหม่ให้อารมณ์ที่สปอร์ตเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่เดินด้วยด้ายสีเทาโอ้โห เข็มขัดนิรภัยนะครับสามจุด นี่สามที่นั่งนะด้านหลังนี่มีครบเลยแล้วก็ บนตรงผนังห้องโดยสารก็ยังเป็นสีเดิมยังเป็นสีเดิมนะครับสวยเหมือนเดิมแล้วก็มีลำโพงแบบ surround sound มาให้ด้วยตรงหลังเบาะของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับจะมีซองใส่เอกสารให้เขาเรียกว่าใส่ของอะใส่อะไรก็ได้ใส่ไปเถอะอย่าอย่าใส่ของมีคมก็พอตะขอเกี่ยวนะครับขนาดสี่กิโลกรัมก็มีมาให้พื้นห้องโดยสารของเจ้าตัวเกรด M คันนี้ยังเป็นพรมสีดำอยู่เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วก็ตัวแอร์นะครับเกรด M คันนี้ โอ้ถือว่าสุดยอดมากๆมีแอร์หลังมาให้ด้วยทำให้เย็นสบายตลอดการเดินทางแล้วก็เจ้าตัว ยู เอส บี นะครับสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ของโทรศัพท์นั่นเองโอ้โห ว้าวมากๆเลยโอ้ยพี่ต่ายมั่นใจนะลูกค้ามาเจอคันนี้ต้องชอบแน่นอนนะครับบันไดข้างตัวนี้ก็เวลาจะใช้งานเราก็ใช้เท้าเหยียบเข้าไปนะครับเหยียบเข้าไปแล้วก็มือจับนะครับตรงนี้ช่วยให้เราประคองเข้าไปภายในห้องโดยสารได้แบบง่ายๆชิวๆนะครับไม่ต้องออกแรงเยอะเออเขามีตัวช่วยทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างจะว้าวขนาดไหนเริ่มจากประตูเลยละกันโอ้โห ประตูบานหน้านะครับออกแบบให้มีความกว้างเช่นกันก็ขึ้นลงได้สะดวกแล้วทีนี้ตรง แผงประตูนะครับก็จะมีการบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีเทาแล้วก็สวิตช์กระจกไฟฟ้าตัวนี้จะมาพร้อมกับสีดำเงาหรือว่าสีดำ piano black นั่นเองอันนี้ก็จะมีก็เรียกว่าปรับด้วยไฟฟ้าพับด้วยไฟฟ้านะครับอย่าไปกดหักเล่นนะตัวกระจกมองข้างเนี่ยเดี๋ยวน้องจะชำรุดก่อนวัยอันควรแต่ก็ไม่ได้พังง่ายๆนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นภายในห้องโดยสารที่เป็นด้านหน้าของเขาอันนี้คลิปนี้พี่ต่ายไม่ตัดนะพี่ต่ายให้ดูแบบรวมไปเลยนี่ตัวนี้นะครับเป็นภายในห้องโดยสารที่เป็น บริเวณด้านหน้ามาพร้อมกับเบาะนั่งลายสปอร์ตใหม่นะครับตัวนี้โอ้โห มาพร้อมเทคโนโลยี Coolmax ด้วยตัวนี้มันจะลดการสะสมความร้อนนะครับเวลาที่เรานั่งเนี่ยเหงื่อก็จะไม่ออกที่หลังทำให้เรารู้สึกนั่งสบายแล้วก็มีปีกขนาดใหญ่นะครับช่วยให้เรานั่งได้กระชับไม่ไม่ไม่หลวมนั่นเองบางทีนั่งโอ้เบาะทำไมมันรู้สึกหลวมๆจังอันนี้โอ้นั่งปุ๊บโอ้กระชับสรีระเราพอดีเลยแล้วก็ด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีดูดซับแรงสั่นสะเทือนทำให้เรานั่งสบายยิ่งขึ้นพิเศษสุดๆนะครับตรงเบาะนั่งที่เป็นด้านหน้านะครับเขาจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึงแปดทิศทางโอ้โห สุดยอดเลยอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนิดนึงพวงมาลัยของเจ้าตัวเกรด M คันนี้นะครับมาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หุ้มด้วยหนังนะครับสามารถควบคุมเครื่องเสียงของพวงมาลัยได้นะนี่จากตัวนี้เลยไม่ควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยได้เนี่ยตัวนี้เครื่องเสียงขนาดเจ้าเก้านิ้วนะเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูแล้วก็จะมีเจ้าตัว Cruise Control มาให้ด้วยตัวนี้นะครับก็จะ เรียกได้ว่าเวลาที่เราต้องเดินทางไกลๆพี่ต่ายขออนุญาตชี้คันเร่งเราไม่ต้องการเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลาเราสามารถควบคุมความเร็วได้จาก พวงมาลัยเลยนะครับโดยความเร็วที่เราคุมได้โอ้ละเอียดมากๆก็คือกดหนึ่งครั้งนะครับเพิ่มหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอาลงหนึ่งครั้งก็ลดหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่เดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตไปดูด้านในนิดนึงโอ้โห นะครับมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับปรับค่าได้เขาเรียกว่าถนอมสายตาเรามากๆไม่ว่าจะเป็นกลางวันก็อ่านค่าง่ายกลางคืนก็อ่านค่าง่ายไม่ใช่แสงจ้าอะไรจนเกินไปจนมองยากจนแสบตาปวดตาอย่างเงี้ยตัวนี้สามารถปรับได้หน้าจอ Smart เอ็ม ไอ ดี นะครับตัวนี้มาให้ใหญ่ถึง สี่จุดสอง นิ้วนะพวกตำแหน่งเกียร์นะครับความร้อนประตูปิดไม่สนิทตัว ความเร็วเป็นดิจิตอลก็มีให้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตัวบอกน้ำมันเชื้อเพลิงก็เป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยโอ้โหสุดยอดนะครับอันนี้ตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้าก็จะมีการบุนุ่มมาให้นะครับเดินด้วยด้ายสีเทาโอ้โหภายในห้องโดยสารหรูหรามากๆเลยที่สำคัญนะครับพี่ต่ายชอบมากๆเจ้าตัวเกรด M คันนี้นะจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด เก้า นิ้วแล้วก็มีระบบนำทางนะครับแยกการทำงานด้านขวาด้านซ้ายหรือด้านซ้ายด้านขวาได้ด้วยรองรับสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า ตระกูล iOS นะครับ ตระกูล Android ก็รองรับได้นะ นี่ตัวนี้แอร์นะครับ มาพร้อมแอร์ดิจิตอลสามารถปรับแยกอุณหภูมิได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ อุณหภูมิก็คือแยกใครแยกมันได้เลยฝั่งผู้โดยสารจะเอา สิบแปด ฝั่งผู้ขับขี่ก็คือจะเอา ยี่สิบ ก็ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีฮีเตอร์ภายในตัวสุดยอดมากๆ นี่เกียร์เจ้าตัว สามจุดศูนย์ เอ็ม คันนี้จะมีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติให้เลือกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวโหมด Revtronic นี่ ให้อารมณ์ที่ขับขี่มากยิ่งขึ้น คือเราต้องเข้าเกียร์เองอ่ะ โอ้สนุกครับ สนุกสนุกตัวนี้ กล้องมองหลังเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู นี่หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ เห็นชัดเลยว่ามีอะไรอยู่มีวัตถุอยู่ข้างหลังไหมอุ้ยนอกจากหน้าจอใหญ่ยังมีเซ็นเซอร์อีกปลอดภัยสุดๆเลยนะครับ กุญแจเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเจ้ากุญแจเกรด M คันนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่จะมีตัว ล็อกประตูปลดล็อกประตูตัวนี้ตัวสตาร์ทนะครับเขาสามารถสตาร์ทรถจากรีโมทนะครับภายนอกตัวรถได้โดยรัศมีของรีโมทเนี่ยอยู่ห่างจากตัวรถประมาณสัก ยี่สิบ เมตรนะไม่เกิน ยี่สิบ เมตรนะครับเวลาจะสตาร์ทเราก็กดล็อกหนึ่งครั้งแล้วก็กดตัวครึ่งวงกลมนะครับเขาก็สตาร์ทให้ อันนี้ต้องเปิดแอร์ไว้ด้วยนะ ถ้าเราไม่เปิดแอร์ไว้ก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> ถ้าเปิดแอร์ไว้ห้องโดยสารก็จะเย็นไง เวลาจะสตาร์ทเครื่องก็กดตัวนี้เจ้าปุ่ม push start โอ้เป็นยังไงกันบ้างครับภายในอ่ะหลายๆท่านก็คงอยากจะเห็นเครื่องยนต์กันบ้างแล้วเนาะเพราะเครื่องยนต์พี่ต่ายไม่ได้เปิดไว้ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน นี่ทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้าง โดยเครื่องยนต์ที่ถูกบรรจุ นะครับอยู่ในเจ้า สามจุดศูนย์ เกรด M เทาแลมโบคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุดจากทางค่าย Isuzu ของเราเลยนะครับก็จะเป็นเครื่องขนาด สามพัน ซีซีนะครับโดยรหัสเครื่องเนี่ยจะเป็นรหัสเครื่อง สี่ เจ เจ สาม นั่นเองโอ้สุดยอดนะครับตัวนี้นะครับให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเรียกได้ว่าโหเวลาจะเร่งแซงทำความเร็วนะครับทำได้อย่างทันใจแน่นอนเพราะว่าเขามีเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันนะครับควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้านะครับเรียกได้ว่ากดเปิ๊บกระแทกเปิ๊บมากระแทกเปิ๊บมาเลยทีเดียวแรงบิดตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรแล้วก็รอบเครื่องยนต์กว้างมากๆอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบเท่านั้นเองโอ้โหมันมีความประหยัดไหมเจ้าตัวเกรด M คันนี้ไปดูกันถึงจะเป็นเครื่อง สามพัน นะโอ้โหภาษาอังกฤษก็ต้องบอกว่า สามพัน ซีซี นะ <laughs> เวลาคุยกับฝรั่งนี่นะครับก็ขับขี่ ในเมืองอ่าร้อยกิโลนะใช้ไป แปดจุดหนึ่ง ลิตรแล้วก็ขับขี่นอกเมืองร้อยกิโลใช้ไป หกจุดหนึ่ง ลิตรสภาวะโดยรวมนะครับถัวเฉลี่ยกันในในเมืองนอกเมืองเนี่ยก็จะใช้ไป หกจุดแปด ลิตรนะครับต่อร้อยกิโลเมตรโอ้โห สุดยอดมากๆอ่ะโอเคก็หวังว่าหลายๆท่านก็คงจะถูกใจกับคลิปเจ้าตัว สามจุดศูนย์ เอ็ม เทาแลมโบคันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องถ่ายรูปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นลงเพจให้อ่ะเอกโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายจะขอตัวไปทำราคาต่อละกันราคายังไม่เสร็จเลยโอเคไปแล้วนะครับ